สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วครับผมผมก็มาพบตามสัญญานะครับผมคลิปที่แล้วนะครับได้ดูหุ่นแปลงร่าง สาม รูปแบบนะครับผมก็เป็นเครื่องบินเป็นหุ่นยนต์แล้วก็เป็นรถถังนะครับผมผมก็สัญญาว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะนำเอานี่นะครับผม เรือรบเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับมาแปลงร่างให้ชมว่าจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับมากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณอย่างยิ่งนะครับผมถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ผมผมก็ขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาดูมาชมกันนะครับผมเพราะว่าบางทีมีสมาชิกใหม่แล้วก็ขอขอบคุณมากครับที่เข้ามากดติดตามกันโอ้โหเยอะแยะมากมายขอบพระคุณมากๆเลยครับมาชมกันเลยดีกว่าครับผมคลิปนี้นะครับมาดูกันต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับก็เป็นนี่ฮะคงกล่องนี่ก็คงไม่ต้องจะรีวิวนะครับผมท่านใดยังไม่ชมคลิปที่แล้วก็ลองหาดูนะครับในช่อง Toy and Candy นะครับเพราะว่ากล่องนี้ก็มีเขียนว่า Aircraft นะ Carrier แล้วก็คือเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินนั่นเองก็คงน่าจะเป็นตัวนี้นะฮะตรงปกเป๊ะเลยนะครับผมวิธีการแปลงร่างก็คงจะมีตามแบบแบบนี้นะครับผมเพราะว่าคลิปก่อนก็ให้ดูไปแล้วครับผมเนี่ยแปลงร่างนะครับผมเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินนี่ฮะนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าขั้นตอนหนึ่งสี่ห้าห้าขั้นตอนก็เป็นเออเครื่องบินเจ็ตนะครับ jet fighter นะครับผมก็เป็นหุ่นยนต์ได้นะครับก็ตามแบบนี้นะฮะโอเคครับเอ๊ะเดี๋ยวเรามาดูการแปลงร่างกันเลยดีกว่านะครับผมไม่เสียเวลานะครับผมคลิปแล้วก็ตัดตัดแพ็คมาแล้วนะเหลือแค่นี้ตรงนี้ยังไม่ได้ตัดนะครับผมฮะเนี่ยติดอยู่นี่เลยอ่ะตัดต่อเลยครับผมป้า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 ก็ให้ เหนียวเหนียวจริงๆเลยครับผมนี่ตัดตรงนี้ปื้อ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 กรีดมาเลยแป๊บโอ้โหของเก่าแต่เอามาเล่นใหม่ดูดิครับผมจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับอ่าเรือบรรทุกเครื่องบินอู้หูสวยสุดๆแถมเครื่องบินมาให้หนึ่งลำด้วยนะครับผมปกติแล้วของแท้ก็จะไม่มีแถมนะครับผมก็จะมีเฉพาะเรือบรรทุกเครื่องบินแบบนี้ฮะอันนี้รู้สึกจะเป็นเรือบรรทุกเออเครื่องบิน ยู เอส ครับผมเออนามเออเลยนะฮะชื่อว่า จำไม่ค่อยได้นะครับผมรู้สึกจะเป็นนามชีต name sheet นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรือบรรทุกเครื่องบินของ ยู เอส เอ็น ครับ ยู เอส เอส ครับอเมริกานะครับผมก็จะเป็นเออมิสซิตนะครับผมนะเรือมิสซิตนะครับโอ้โหผมก็เอาไปหาข้อมูลมานะครับส่วนเครื่องบินก็จะเป็นเครื่องบิน jet fighter โอเคอ่ะตอนนี้ก็มีอาวุธให้สองชิ้นก็เป็นขวานขวานนะครับผมจริงๆแล้วดูตามรูปเขาจะเป็นขวานกับปืนอย่างเงี้ยนะฮะนะฮะถ้าดูตามรูปนะครับผมอ่ะตอนนี้เราก็มาดูว่าเอาขวานแล้วก่อนเขามีขวานให้เล่นมีเครื่องบินแถมให้หนึ่งลำเท่มากเลยถ้าทางจะแปลงร่างได้ด้วยนะครับผมให้ดูนะตัวเล็กนิดเดียวนะครับอยู่ที่ประมาณสักห้าเซนครึ่งนะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณสักสี่เซนโอ้เท่นะฮะลำนี้ก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับผมเป็นแบบไหนเดี๋ยวค่อยเล่นนะครับตอนนี้เรามาเล่นแปลงร่างนี่ดีกว่าครับโอ้ย ก่อนจะแปลงร่างก็ดูรายละเอียดก็ก่อนนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะเออไม่รู้นะครับผมขนาดไหนครับยาวทั้งหมดสิบแปดเซนครับผมสิบแปดเซนความกว้างของเขาก็อยู่ที่ประมาณห้าเซนแบบนี้เองครับผมตรงนี้ตรงไหนเป็นหอบังคับการนะฮะแล้วก็เรือบรรทุกเครื่องบินก็เป็นอย่างนี้ โอ้ โหแบบนี้เองด้านหลังก็เป็นแบบนี้ครับด้านข้างนะครับผมอ๋อดูความหนาตรงนี้นะครับผมความหนาก็อยู่ที่ประมาณสักสองเซนครึ่งนะประมาณนี้ถ้ารวมตรงนี้ก็โดยสามเซนนะครับด้านล่างนะครับโอ้โหผมชอบมากๆเลยครับสติ๊กเกอร์สุดคลาสสิกย้อนยุคจริงๆนะครับผมแบบนี้สิครับของจริงนะฮะเป็นของเก่าเล่นเก่าเก็บอ้อนี่สติ๊กเกอร์มันเนี่ยหลุดมาแล้วหนึ่งชิ้นติดอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะนี่สติ๊กเกอร์ติดตรงนี้ฮะเดี๋ยวก็แก้ไขกันไปนะครับผมนี่นะฮะอันนี้ติดเกอร์หนึ่งชิ้นนะครับนอกนั้นก็ดีหมดครับสภาพดีจริงๆครับพลาสติกค่อนข้างดีนะครับตรงนี้เป็นสีขาวนะฮะนี่เป็นแบบนี้เองเรือทุกเครื่องบินเราเรื่องแล่นน้ำเมื่อกี้จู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 ้ไม่มีล้อนะครับเพราะว่าเออเขาต้องเล่นในน้ำนะครับ อ่ะต่อไปอ๋อตัวนี้เป็นเครื่องบินนะครับผมเป็นเครื่องบินน่าจะ transform ได้นะครับอ่ะโหลเล่น transform ตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับผมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาสติกเกอร์มาแกะตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับผมจะได้เท่ๆนะครับผมอ่ะ อ่ามาลุยกันต่อเลยครับผมเนี่ยฮะผมก็ใช้กาวสองหน้านะครับแปะเข้าไปตรงนี้นะครับผมฮะเสร็จแล้วเราก็ติดเข้าไปกันนี้ปั๊บเนี่ยฮะมินิธรรมดานะครับผมการเล่นของ Stock Off ต้องรู้จักการแก้ไขปัญหานะครับผมนี่กาวสองหน้าติดเข้าไปปุ๊บเรียบร้อยอยู่เห็นไหมได้หุ่นเท่ๆมาอีกแล้วแม่ไม่ยากเลยนะครับผมนี่เรามาเล่น transform กันดีกว่าเพราะว่าเออลูกเล่นเรือเครื่องบินเขาก็มีแค่นี้ฟู ฟูฟู โอเคนะฮะอืม โอ้แค่นี้เองฮะ transform จุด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 แปลงร่างเป็นเครื่องบินก่อนเลยครับยังคงมีตัวล็อกตัวนี้นะฮะสองจุดนะครับแกะออกปั๊บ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 นี่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดพับตรงนี้ขึ้นตึ๊ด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 โอ้โห อันนี้ก็พับตรงนี้ขึ้นแล้วมีแกนตรงนี้นะครับตึ๊ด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 โอ้โหตรงนี้มีลูกล้อด้วยนะเป็นเครื่องบินนั่นน่ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้เป็นเครื่องบินก็ต้องเอาหัวงี้ขึ้นนี่ครับมันถึงจะเป็นเครื่องบินเอาตรงนี้ลงเฉยๆนะครับผมนี่ไงลูกล้ออยู่ตรงนี้นี่นี่หมุนได้ด้วยหมุนได้ด้วยเห็นไหมฮะเป็นเครื่องบินแล้วครับนี่แหละครับ Jet Fighter อ่ะตรงนี้ติดตรงนี้เดี๋ยวก่อนกันครับอ่าทำไงต่อเอ่ยก็คงอืมดัดตรงไหนอ่ะเออติดตรงนี้ ฮะรู้สึกจะติดตรงอ๋อตรงนี้พับตรงนี้ขึ้นไปนะครับมันจะเกยไปหน่อยนะครับผมเกยขึ้นไปแบบนี้นะครับผมนะฮะอืม สุดๆเลยครับ โอ้โหผมกลัวก็หักเหมือนกันนะฮะมันฝืนฝืนนิดนิดนึงนะครับผมฝืนนิดนึง ติดแน่นปึกเลยติดแน่นจริงๆเลยครับเออครับครับ ดัดหน่อยนะครับผมแป๊บเรียบร้อยแล้วอ๋อโอเคครับนี่ก็เป็น Jet Fighter แล้วครับผมแล้วทีนี้ก็เอาปีกนี้กลางออกนะหลุดมาอีกแล้วมะสติ๊กเกอร์นี่หลุดประจำเลยนะครับผมนี่ฮะแต่เดี๋ยวซ่อมได้สบายมากฮะหมูนะครับผมนี่เราก็เอาหางตัวนี้ขึ้นแผนหางนะครับปืบนะฮะผมชอบสีครับผมสีเขียวเป็นสีเครื่องบินทหารโดยตรงเลยนะครับผมจบนี่ครับผมนี่คลาสสิกจริงๆ Jet Fighter แล้วก็มีล้อหมุนฟูฟูฟูพอแปลงร่างแล้วก็แน่นอนนะครับผมมันก็ยาวอยู่เท่าเดิมนะสิบเจ็ดเซนตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับก็แค่เป็นเป็นหางแบบนี้นะครับยกขึ้นได้นะครับตรงนี้ก็พับขึ้นได้ตรงนี้สติ๊กเกอร์เขาหลุดมานะครับเดี๋ยวผมจัดการซ่อมเองไม่มีปัญหานะครับผมอ่ะนี่เป็นเครื่องบินสองลำลำเล็กลำใหญ่ โอ้อันนี้ transform มากเล่นนี้มาปื้บปื้บเป็นหุ่นแล้วกันปึ๊บผมก็ไม่รู้ตัวตัวนี้เขาไม่มีไม่มีคู่มือมาให้นะครับไม่มีไม่ได้เกี่ยวกับเออตรงนี้เลยนะครับเออแล้วมา transform ยังไงฮะไม่เห็นมีอะไรเลยฮะ เออแต่แปลกดีนะครับผมรู้สึกตรงนี้จะเป็นหัวแต่มันจะขึ้นยังไงเอ่ยนะครับผมนะของเล่นพวกนี้นะครับเนี่ยฮะมันทำให้เราต้องต้องมามามาคิดว่าเอ้ยมันจะเล่นแบบไหนแปลงร่างยังไงเนี่ยฮะมันเลยสนุกตรงเนี้ยนะฮะมันต้องใช้ความคิดนะครับผมเด็กๆเขาเลยเริ่มมีจินตนาการเนี่ยสรุปว่าตรงนี้ไม่รู้จะแปลงยังไงครับผมเพราะว่ามันก็ไม่มีคู่มือบอกมาด้วยนะครับผมเนี่ยฮะมันก็ได้แบบแค่เนี้ยนะฮะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นขานี่ก็อาจจะพับเข้าแบบนี้แต่ตรงนี้หัวกระดกขึ้นไม่ได้นะฮะก็จะติดแค่เนี้ยฮะก็ไม่รู้จะแปลงยังไงไม่มีอะไรต่อแล้วครับผมในตรงนี้พับนะครับก็ไม่ได้นะยืนตรงนี้ก็ยืนแบบนี้แล้วกัน นะก็ลงไม่ได้นะครับผมอ่ะสรุปแล้วนี่ตรงนี้เครื่องบินก็คงจะแปลงได้แค่นี้แปลงร่างเครื่องบินนะเท่แล้วฮะอ่ะต่อไปเรามาดูนี่กันต่อดีกว่าครับผมนี่ฮะสุดๆเลยครับอ๋อเครื่องบิน ดูความกว้างของปีกแล้วกันครับอยู่ที่ประมาณสักสิบสามเซนนะครับผมสวยจริงๆเลยครับผมผมชอบความคลาสสิกของเขามากเลยนะฮะเนี่ยให้ดูด้วยครับ สติ๊กเกอร์นี่หาไม่ได้นะเขียนว่าอะไรนะครับซุปเปอร์แล้วก็มีรูปเหยี่ยวหรือรูปว่าหรือว่ารูปนกนะซุปเปอร์นะสีก็สวยมากๆเนี่ยฮะผมว่า ฟู ฟูเครื่องบินมีล้อหมุนได้ใช้ได้ อ่าตอนนี้มาแปลงร่างเป็นหุ่นกันบ้างดีกว่านะครับผมเพราะว่าลูกเล่นของเครื่องบินเขาก็มีแค่นี้ไม่มีอาวุธอะไรให้ยิงนะครับผมไม่มีปุ่มให้ยิงไม่มีอะไรฮะเป็นแค่นี้เองนะครับผมก็เป็นเครื่องบิน Jet Fighter นะครับผม Jet Fighter อ่ะดูความกว้างของเครื่องบินก็พอๆกันนะครับอยู่สี่เซนครึ่งนะครับผมอ่ะ transform กันต่อดีกว่า transform ตุ้มโอ้โหยืนได้ฮะโอเคครับอืมสวยสวยสวย transform ยังไงเอ่ยเออเป็นหุ่นยนต์เป็นหุ่นยนต์ตรงนี้ก็เป็นส่วนหัวแป๊บอันนี้ลงมานะฮะนี่ลงมาแล้วก็ปุ๊บนะฮะแล้วยังไงเอ่ยอันนี้เอาแขนเนี่ยแขนออกนะครับผมเนี่ยเล่นของเล่นเนี่ยเราก็ต้องใช้ความคิดเอ๊ะมันทำอย่างไงตรงไหนติดนี่ไงดึงได้จริงๆด้วยบางทีผมก็ไม่ชอบดูคู่มือครับ ชอบเล่นไปเรื่อยๆเปื่อยเล่นมั่วเล่นนู่นนี่มันก็สนุกดีครับมันได้ได้เอ้ยตรงนี้กดได้นี่กดได้เฮ้ยแปลกฮะเป็นอะไรเอ่ย ฮะของแท้เขาคงจะมีลูกเล่นอะไรสักอย่างฮะเนี่ยลองกดกดดูมันก็กดได้ฮะดึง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 อาจจะมีเสียงว้าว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 หรือเปล่าไงฮะนี่ก็พับขึ้นปึ๊บเหมือนเดิมเก็บอย่างเดิมนะครับผมนี่ก็พับลง นี่ก็เป็นหุ่นแล้วครับผมนี่ขาขาก็คงกระพับแบบนี้ นี่ฮะปึ๊บปึ๊บแน่ หล่อเลยฮะโอ้โหดูความสูงของตัวหุ่นเลยครับผม สิบสามเซนนะครับผมสิบสามเซนอ่ะเอาขวานมาถือหน่อยครับโถวันนี้มือขวานนะครับผมมือขวานสองอันเลยแป๊บแป๊บนี่นะฮะโอ้ขวานคู่พิฆาตโลกชึ่งจึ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 งนี่ โอ้สวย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 นี่นะครับผมอืมเดี๋ยวผมไปแก้สติ๊กเกอร์ตรงนี้ก่อนเอามาติดก่อนนะครับผม มาเรียบร้อยแล้วครับผมไปติดกาวสองหน้ามาแล้วครับผมตอนนี้เราก็ติดสดมาเงี้ยคือว่าเล่นของเล่นพวกนี้ผมชอบมากๆนะครับเล่นไปแก้ไขไปเล่นไปแก้ไขไปแค่นี้เองจบเรียบร้อยแล้วครับอ่าอันนี้ได้หล่อเท่แล้วครับผมโอ้เล่นมาตั้งนานไม่รู้จักชื่อผมแปะข้อมูลไว้แล้วนะครับผมตัวนี้ชื่อว่า Broadside นะครับผม Broadside นะครับผมซึ่งจะแปลชื่อได้หลายอย่างนะครับผมนี่มาดูนี่จนตัวนี้ก็ชื่อว่านี่ครับ Overcharge นะครับนี่สองตัวเท่ๆเรียบร้อยแล้วครับผมนี่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้ดู Broadside นะครับผม ก็เป็นอันนี้เป็นฝ่ายพระเอกนะครับผมก็เป็นฝ่ายออโตบอกส่วนตัวนี้เป็นผู้ร้ายเอ้ามาอยู่ในแพ็คเดียวกันได้นะครับเป็นผู้ร้ายฝ่ายดีแคปติคอนนะครับเจ้าเอ่อโอเวอร์เออนั่นนะ Overcharge นะครับผมตัวนี้เรือบรรทุกเครื่องบินนี่ Broadside นะครับเป็นฝ่ายออโตบอกนะครับผมดูด้านหลังครับผมเห็นไหมครับการเล่นง่ายๆแบบนี้นะชอบมากเลยอยู่คลาสสิกนะครับผมก็จะเป็นของเล่นยุค จี วัน Transformer แต่นะครับผมไม่ธรรมดานะครับผมจัดหาเครื่องบินเล็กๆเอ้ยเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับผมมาให้ดูให้ชมกันนะครับแปลงร่างได้ทุกตัวนะครับผมนี่นะครับผมเดี๋ยวต่อไปผมก็จะนำเอาพวกเครื่องบินแปลกๆเนี้ยมารีวิวให้ท่านได้ชมว่าจะเป็นแบบไหนนะครับผมนี่ฮะแปลงร่างได้ทุกตัวนะครับใจเย็นๆนะครับผมท่านใดยังไม่กดติดตามกรุณากดติดตามไว้นะครับผมเดี๋ยวท่านก็จะได้ดูของเล่นแปลกๆอย่างเงี้ยผมก็จะนำมารีวิวให้ชมนะฮะในคลิปต่อไปเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมว่าผมเอาตัวนี้มาเล่นต่อนี่ฮะก็เหลืออีกสองตัวนะครับสองตัวนี้มันจะเอ่อยากหน่อยนะครับผมเพราะว่าเขามีทั้งวิธีการแปลงร่างนะครับผมเนี่ยฮะการแปลงร่างใช่ไหมแล้วก็เอามาเล่นรวมร่างได้อีกนะครับก็เลยต้องใช้เวลาสักนิดนะครับผมนะใช้เวลาสักนิดนะครับผมแต่ผมยังไม่แกะนะครับผมจะมาแกะให้สดๆให้ดูว่าเล่นแบบไหนเป็นยังไงดีไม่ดีเล่นไปซ่อมไปแก้ไขไปและที่สำคัญนะฮะ มีของแปลกๆรอการรีวิวนะครับผมให้ชมนะครับผมนี่นะครับผมแปลงร่างได้อ่ะนะและแปลงร่างให้ดูสักตัวก่อนนะฮะเออเครื่องบิน full transform ชูบเรียบร้อยมั้งครับปืบออกมากลางป้าบนี่แขนปืบปืบนะฮะตัวกระจิ๋วหลิวเดียวแอ้งวัดให้ดูก่อนนะครับผมอยู่ที่ประมาณสักห้าหกเซนหกเซนครึ่งนะครับตุ้มเป็นไงฮะนี่เท่ปึ๊บปึ๊บเนี่ยแหละครับของเล่นยุค จี วัน เล่นง่ายๆครับผมมีบรรทุกเครื่องบินจริงๆนะครับผมแต่ยังมีอีกหลายลำนะครับแล้วก็มีเรือดำน้ำด้วยนะครับผมมีเรือดำน้ำเล่นแปลงร่างได้อีก รอติดตามชมกันแล้วครับผมท่านใดยังไม่กดติดตามก็กรุณากดติดตามนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับผมนี่ได้ดูของเล่นแปลกๆมาแล้วสะใจมากๆเลยผมชอบสวยมันคลาสสิกจริงๆเลยครับผมอ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม อ่าอ่ายืนยืนตรงๆเท่ๆหน่อยถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเออไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอ้าวปุ๊บเจ้าโอเวอร์ชาร์จนี่มันดื้อจริงๆเลย นะไม่ค่อยไม่ค่อยชอบยืนไม่ค่อยชอบยืนตอนนี้จะจะดื้อหน่อยครับผมเอาละครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับอ่านอนไปอีกแล้ว ยืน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 นะจะได้ลาท่านผู้ชมครับยืนดีๆโอเวอร์ชาร์จโอเคอ้าวนอนอีกแล้ว นะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ต้องอ้าวนอนอีกแล้ว โอ้จะโอเวอร์ชาร์จในดื้อจริงๆแล้วอ้าวดื้อดีๆก่อน เอาโอเคครับผมเอาละครับอ่าได้ลาจริงแล้วคลิปนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ